ได้ดาบแล้ว ลองเล่นรุ่งอรุณสักทีไหมถ้าจะเล่นรุ่งอรุณก็ไม่ควรเอาดาบอ่ะ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ใช้ ทำไมกากัสมันพูดแต่คำเดิม2ดาวแต่มีดาบด้วยมันก็ไม่ค่อยโอเคว่ากากัสมันต้องใช้พยานเลดนั่นก็ขาย มันตะโกนอีกแล้วแหละกากัสอ่ะ เอาเปล แล้วก็เอาเลโอน่าแล้วกัน กับวอลลาด เอาอะไรดีวะเนี่ย ผมว่าถุงมือคีน่าจะดีกว่า ทางพระราชมังกรเหรอ มังกร2-2อย่างนั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยละ นี่ไงได้นักสู้มาแล้ว นักสู้เต็มเลย ไปนักสู้3ไปก่อน แต่อย่างนี้ได้รัติการอย่างนี้แล้วกัน โอ้โหแล้วใส่ตีฟโกฟต้นเกมอย่างโกง ผมว่าเอาจริงตีฟโกฟอ่ะควรปรับให้มันไม่มีอาวุธเล็กอ่ะไอ้ไม่มีไอเทมเล็กอ่ะสักทีเหอะ อุตส่าห์เป็น RNG ทั้งทีอ่ะ RNG ก็คือ random number นะก็คือสุ่มอ่ะ ต้องเอาเวท วลาล้มล่างไม่เป็นไรช่างมัน <gasps> เวทไม่นะเอาอันนี้แหละ <laughs> กรีดร้อง เหล่าปลาหมึกที่กรีดร้อง ที่ถ้าเราขายหมดนี่เราก็ได้นี่นะ ได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้โบนัสตังค์ ขายปุ๊บได้นักสู้ เท่ปะล่ะซื้อเก็บไว้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ใครเล่นอะไรมั่ง หวนคืน ได้ฟอร์จูนบรรเทา มังกรไม่ใช่ แคนาเนียน แอสซัสซิน มังกร มังกร แคนาเนียน แล้วก็ นักสู้ ที่สู้ใครไม่ได้ แต่เหมือนจะได้แฮะ ไม่ได้เวลาไม่ได้ดูดเอ้ยได้อยู่ ทิศยังไม่มี อะไรนะเจาะเกาะ เกิดอะไรขึ้น น่าจะแบบโดน outplay
Now we prove our courage.
outplay จริงผมบอกเลย คามา 2% เนี่ย outplay จริง ที่ทอง 4 บาทไม่ได้ใช้สักตัว แต่ขายแล้วได้โบนัส
Right onward.
แต่ไอเทมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้ รอ 3-7 มันได้มาผมอะ แต่ถ้าเราได้เซนด้ามาก็ไม่แย่ไม่ก็ได้ลูกอรุณช่วยตัวอะไรเงี้ย คืออะ ถ้าอย่างนี้ได้นักสู้4ลูกอรุณ2เอางี้ไปก่อน น่าจะโกงกว่า เป็นการแพ้ที่เสียเลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะพอได้อยู่ ดีขาซิกโดดมาแล้วไม่มาต่อคาม่า โอ้ยเจ็บ โอ้ยเวลยังไม่อัพผมเรียกคาม่าว่าเวลอัพนะ <laughs> คือแบบเวลเต็มอะเก็บ stack ยังไม่เต็ม เรียลีเวนหยุดหลบได้แล้ว ตาย โดน skill มูตายกูเนี่ย โอ้ยอู้ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะ นูนูโดนยกแล้วนูนูก็กิน2จริงๆถ้าเราขายฟิดเดิลและอัพเวล มีค่าเท่ากันจะขายไม่ขายนะจริงๆเมื่อกี้ อย่างน้อยได้รัติการกับตัวมาเพิ่ม นะถ้าชนะก็ขายคาซิกทิ้งตัวหนึ่งได้นี่ไงเป็นแผน คาซิกเลือด 2,000 ปิ้วกว่าจะได้ ขาย นี่50ทอง รวยๆกันไป อยากได้เวทไม่ก็น้ำตา ไม่ก็ถุงมือขี้ต้องได้สักชิ้นแหละ สวยงามเดี๋ยวรอตาหน้าครับผมค่อยใส่ของให้คาม่า เย่เริ่มชนะแล้ว แล้วเราก็เริ่มใส่ไอเทมพอดีก็น่าจะได้อยู่ถ้าเราได้นี้มาผมใช้นี่แหละโกงกว่าเยอะใส่ให้ตัวที่แบบไม่เล่นแน่ๆก่อนอะแต่ว่าพอเป็นตัวแบกได้อยู่เซจูแล้วกัน โอ้โห ไอเทมที่ไม่เข้ากันเลยชิ้นหนึ่งกายภาพชิ้นหนึ่งเวทส่วนไอเทมคาม่า ก็ต้องประมาณนี้ ขาดน้ำตาอีกชิ้นหนึ่ง อาจจะใส่ให้กาเลนก็ได้นะชิ้นเนี้ย และ อันนี้ก็ค่อยใส่ให้วอลลีแบร์ไปเลยหรือไม่ก็สักคนหนึ่งอ่ะ เนี่ยทำรุ่งอรุณ4แล้วถ้างั้นก็ทำเลย รุ่งอรุณ4นักสู้4การที่มันกันตลอดเนี่ยไอ้คำว่าการ30วิเนี่ยจริงมันก็ไม่เชิงว่าตลอดนะเพราะว่า มันไม่กันในเอิร์ฟ โอ้ไม่มีน้ำตา ปึ้งทหารม้าไม่มีก็ต้องเป็นทวงแขน ใช่ทวงแขน ตอนนี้ปัญหาคือโอ้โห โอเคต้องหลบเทรสด้วยมีคนเล่นเทรส จำไว้ เซจูนี่น่าจะไม่น่าตายอะ <laughs> รีเลือดขนาดนั้นอะ ถึงเอิร์ฟแน่เพราะจริงเซจูมันเป็นตัวที่อึดมากนะแล้วก็ skill ก็แรงด้วยอะ ผมเคยเล่นเซจูแบกแบบ ทำทหารม้า4นักสู้4อยู่ โคตรมัน สวย สักทีสิวะขามา ว้าว เดี๋ยว ไม่น่าใช่ไอเทมนิลีนี่ไอเทมใครสักคนหนึ่งอะแต่ไม่ใช่นิลีแน่ๆโซลกะ ผมไม่มั่นใจ นี่แน่โอ้โหไอเทมเซตอย่างเงี้ย เอาไม่ลงชัวร์เซจูอะอ่ะเดี๋ยวตาตัดไปมันก็ level up ให้เราเอง เดี๋ยวรอดูใคร skill ใส่เซจูอะ โซลกะก็ได้ น่าจะโซลกะ รอดู โซลกะ skill ใส่เซจู ปึ้งโดนสะท้อนไปเห็นปะ อย่างแรง แต่เหมือนจะเอาไม่ลงว่ะ คาม่าโดนล้วงด้วย โดนนี่ปาด Giant Slayer ถ้าสุ่มมาได้ Giant Slayer พอดีด้วยนะ มีการเล่นไหม มี แต่ว่า อยากได้ถุงมือคีมากกว่าการเล่นเดี๋ยวค่อยไปหาเอา คาม่าคี100จ้า แต่ meta เนี้ยตัว burst มันก็เยอะ มันเลยทำให้พวกตัวเวทที่ไม่มีดูดเลือดเล่นยาก รีโร เอานี้รีลงมาไม่ทันไม่เป็นไร นี่สิ ตายซะ ไม่เจอนี่อีกทีอ่ะกาเลน ครับนี่ด้วย หมูแป๊บนึงไม่รู้จะใส่แทนใครอ่ะ อ๋อเออว่ะก็ใส่แทนนี้ถูกแล้วเพราะว่านักสู้เราไม่จำเป็นต้องใช้ นี่แน่ คาซิกเป็นธงแค้น แรงจัด ได้เกราะกับอันนี้ได้เลยซีซีลอต ออลิแบร์กาเลนอ่ะขอสักตัวได้ไหม
My spirit is unquenchable fire.
เคนเนน3
Now we prove our courage.
ขอหน้ามืดสักรอบ
Fear.
ไม่เจอ ก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็เอา ให้ไอ้นี่ไป ให้คาเซ็กไป ถ้าวอลเลย์แบร์มาก่อนก็นั่นแหละใครมาก่อนก็ได้ไอเทมไป ตัวไหนมัน2แล้วบ้างวะ2แล้วก็ไม่ต้องแล้วก็ได้ แหม่มา3รอบเลย กูบอกว่า2แล้วไม่ต้องนี่ก็ขยันมาเหลือเกินขามา3ดาวไหม <laughs> ขาดอีก3ตัวทำได้อยู่แล้วเนี่ยไม่แน่ไม่แน่ โอ้ไม่นะทางบ้าน ผมน่าจะไหวมั้ง แล้วแบบตายไหมเนี่ยตายแน่เลย ไม่นะ ไม่นะ ลูกกระตาล่วงเลยเดี๋ยว เนี่ยคาม่ามาอีกตัวละ กาเลนไม่มาวอลเลย์แบร์ไม่มาก็เลยต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อน เคลวะ เคลโดนปาดไปแล้ว มีกาเลนไหมกาเลนคาม่าวอลเลย์แบร์ขอหนึ่งในนั้น คราม่ารุ่งอรุณด้วยไม่น่ารอดถึงผมหรือเปล่าผมคิดว่า เอาอะ คาม่า3ดาว ต้องมาแล้ววะ รุ่งอรุณใส่ใครดี นี่แล้วกัน <laughs> นี่จะรี2ไปก่อน
Taste of power.
ยังไหวเลือกคนอื่นยังเยอะอยู่ไม่ได้ห่วงเลือกตัวเองนะห่วงเลือกคนอื่นเพราะว่าถ้าเขารีบตายไปก่อนที่คาม่ามันจะ3ดาวมันก็แย่นะสิ ทำไมต้องทำเสียงอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเวลากวนตีนนะ <laughs> ฉีดมันน็อกเทิร์นหมดตัวอะไรไปในนั่นมันอะมิฟอร์จูน มีเทรสไอเวน ไม่พอหรอกนะ ควร ควร ขามา3ดาวนี้เอาเรื่องสุดๆเลยบอกเลย น่าตีปากชิบหาย ขามาตัวเดียว4 บาท 3 ตราวของฉัน แท็บคลอแสง ไอเทมสุดกวนตีน แต่ไม่พอโอ้ยแรงแรงเหรอ แรงกว่า โอ้ยเอทอกเอาลงไหมเนี่ย เชี่ยเอาเอทอกลงไหมเนี่ย ถ้าถึงเอิร์ฟอ่ะอาจจะเอาลง โอเค ลงปะวะ ลงปะวะไม่มีตัดฮิว ลงมาเนี่ย หยุด เสมอ Dead Blade ตั้ง Dead Blade รีฟอร์สเล่นดีไหมเผื่อได้อะไรที่มันดีกว่า Dead Blade อ่ะเป็น เนี่ยดีกว่า Dead Blade ดีกว่าเยอะ แล้วไอ้นี่ทำไมมันต้องมาเล่นคาม่าเหมือนกันตัวเนี้ย มันเพิ่งย้ายคอมมา ร่างทรง แต่ว่านายมันก็เป็นแค่คาม่าของปลอมนั่นแหละรีบๆตายไปแล้วเอาคาม่ามาผมเพิ่งเห็นว่ามันมีคนเล่นคาม่าก็เข้าใจแหละทำไมผมหาคาม่าไม่เจอ ซื้อทีโม่แม่งเลย ปั๊มตัง บริแบร์มา ถ้าบริแบร์มาก็ต้องเอาแทน น็อกเทิร์น อ้าวบริแบร์กูลอยได้ ไม่เป็นไร การโดนลอยไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าสุดท้ายแล้วฉันก็จะลอยอย่างนี้ไงล่ะโคตรเบาเลยสัส แพ้ด้วยมั้งเนี่ย คาม่าโดนลวง คาม่าไม่3ดาวโอเคเศร้าเหลือเกิน เมื่อไหร่คาม่า3ดาว กาเลนก็ไม่มาได้รับพรละ ไหนได้อะไร ได้เงิน ก็ดี แหละ กูจะร้องไห้ อ้อต้องย้ายคลาสสิกเลย กูจะร้องไห้แล้วเนี่ยร้องไห้จริงๆ ผมสู้อันนี้ไม่รู้ไหวหรือเปล่า อ๋อแต่นี่แพ้ร่างปลอม เหมือนจะเป็นงูกินหางอยู่นะตอนเนี้ย ไม่ว่ะ แพ้ว่ะผมแพ้แล้วว่ะ คาม่าไม่สามารถกาเลนก็ไม่เจออ่ะ คาม่า3แล้วจะได้หรือเปล่า จะตัดคาม่ากูขอร้องโอเค3สักที เวน
My spirit is an unquenchable fire.
อะไร ติ๊กอะไร ติ๊กอะไรติ๊กไปเลย คาม่า3ดาวเว้ย ไปอยู่ ทำไมเท่าไหร่ นัดละ800เอาดิเอาดิ เอาลงไหมอะ เอาคาม่ากูลงไหมอะ มาเลย รุ่งอรุณ7คาม่า3ดาว โอ้ย โอลิเปโดนจับโยน อ๋อไม่ได้ใช้ skill ตายก่อนโถ่ย ตายคาม่าเลือดเต็มGG GG ครับ แอะ ปังปังปัง กดไม่ทันโถเสียดาย ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับบาย